สวัสดีครับ พบกับผม พูดไป ทำไป บายพจน์ ทำในสิ่งที่ชอบ อยู่กับสิ่งที่เรารัก แค่นี้ก็เป็นสุขแล้วครับ ครับใน อี พี นี้ ผมจะมาพูดคุย ในประเด็นหัวข้อ รู้หน้า ไม่รู้ใจ มันก็เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันละครับ และก็โดยเฉพาะ ผู้ที่ต้อง มีอาชีพต่างๆหรือการทำงาน จะต้องรู้จักต้องประสานงานกับผู้คน หรือเพื่อนร่วมงาน การคบค้าทุกวันนี้ ยิ่งช่วงเศรษฐกิจของบ้านเรา กำลังวิกฤตอยู่ มันก็ทำให้เรา จะต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับ ผมเลยถือโอกาสนำประเด็นเรื่องของ รู้หน้าไม่รู้ใจเนี่ย เอามาพูดคุยกัน ก็มีคนเขากล่าวเอาไว้นะครับว่า ถ้าอยากรู้ตัวตน ต้องทนดูใจ ถ้าอยากรู้ตัวตนนะครับ เราต้อง ต้องทนดูนะครับว่าใจเขาเป็นยังไง ถ้าอยากรู้ใจใคร ต้องใส่ใจคน คือจะดูผิวเผินไม่ได้หรอกครับ อยากรู้นิสัย อย่าพึ่งร้อนรน คืออย่าพึ่งรีบหรอกครับ ถ้ารีบไปมันก็ยังไม่แน่ครับว่านิสัยเขาเป็นยังไง เพราะคนทุกคน รู้หน้าไม่รู้ใจ นี่แหละครับ ซึ่งมี ผู้กล่าวผมเลยใช้ ถ้อยคำมาขออนุญาตมา เกริ่นนำว่าการจะรู้จักคนมันต้อง ดูให้ซึ้งครับดูให้ลึกซึ้ง อย่าดูเพียงผิวเผินนะครับ งั้นการที่เราจะคบใคร หรือสนิทด้วย มากน้อยอย่างไรเนี่ยขอให้ดูกันนานๆ และถ้าดูเนี่ย ต้องดูที่การกระทำครับ เราจะดูแบบไหนล่ะครับ ถ้าเขา มีบุคลิกภาพดี แต่งตัวดี ดูไฮโซ สรุปว่าเขาเป็นคนดี หรือไม่ ไม่แน่นอนครับ เขาพูดดี ก็พอพอเข้าใจครับ คือพูดดี แต่ถ้าดูการกระทำเขาสิครับถ้าเขากระทำไม่ดี ก็แสดงว่า เป็นคนใช้ไม่ได้ งั้นเราจะต้องดู การกระทำของเขา ว่าบุคคลนั้นหรือคนคนนั้น มีจิตใจมีการกระทำออกมาอย่างไร การศึกษาล่ะครับ การศึกษาเนี่ย มันทำให้บุคคล มีองค์ความรู้ติดตัว ยิ่งการศึกษาสูง เราก็ต้องยอมรับแล้วครับว่า คนที่ศึกษาในชั้นระดับสูง เขาก็มีความคิดที่ลึกซึ้ง และกว้างไกลแล้วครับอันนี้ต้องยอมรับแล้วครับ แต่เขาจะใช้วิชาความรู้ มา มากระทำหรือลงสู่สังคมเนี่ย ตรงนี้ต้องดูการกระทำของเขาแล้วครับ ถ้าคนมีความรู้สูง แต่การกระทำไม่ดี สังคมแย่ครับ สังคมจะอันตรายครับ สังคมจะเป็นภัยครับ อ้าวแล้วคนความรู้น้อยล่ะ ความรู้น้อยเป็นคนดีได้ครับ เพราะการกระทำของเขานะครับ เขาเป็นคนดี เขามีจิตใจดี เอื้อเฟื้อ ขยันขันแข็ง อดทน ต่อสู้ชีวิต ไม่ไปทำให้บุคคลอื่น เสียหาย หรือไปเบียดเบียน เนี่ยแหละครับ งั้นเดี๋ยวคน ที่การศึกษาสูงจะรู้สึกไม่ดีไม่ใช่นะครับ ยิ่งท่านเรียนสูง แล้วท่านกระทำดี อย่างนี้ยิ่งดีครับ สังคมเราต้องการครับ เพียงแต่ว่าที่ผ่านๆมา บุคคลที่มีความ รู้ดี มีความเชี่ยวชาญ พอไปเรียน ระดับสูงหรือไปเรียนต่างประเทศ เขากลับไปทำงานอยู่ต่างประเทศก็มีเยอะครับ เพราะอาจจะเป็นด้วยเงื่อนไขของรายได้หรือเงื่อนไขเพราะ เขาชอบที่จะทำ ในรูปแบบนั้น งั้นบ้านเราเลยเสียโอกาสครับ เพราะคนที่เขาเรียนสูงเขาก็อาจจะต้องการ ความสมดุลในเรื่องของรายได้ หรือถ้าเปรียบเทียบแล้วอยู่บ้านเราอาจจะทำให้ รายได้ต่อเดือนต่อปีมันน้อย ก็เสียโอกาส แต่เดี๋ยวคนที่เขาเรียนสูง ฟังกับที่ผมพูดแล้วจะรู้สึกไม่ดี ผมต้องเรียนก่อนนะครับว่า ยิ่งเรียนสูงองค์ความรู้ดีครับ แต่วันนี้สังคมเราก็อยากให้มาเปรียบเทียบกันดูว่า คนที่เรียนสูงหรือคนที่ไม่มีโอกาสเรียนสูงเนี่ยหรือเรียนไม่ไม่สูงนักเนี่ย การวัดด้วยความดีเราจะวัดด้วยการกระทำครับ ตรงนี้เข้าใจตรงกันนะครับ การกระทำเนี่ยแหละครับ เป็นตัวที่จะพิสูจน์ว่า รู้หน้า ไม่รู้ใจ ผมเองขออนุญาตนะครับ มี แม่ลูกดก อยู่ข้างๆนะครับ ก็เลยถือโอกาสนำประเด็นนี้มาพูดคุยกันไปด้วยว่าเอ แม่ลูกดก ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวเล็ก อ้าว แล้วตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวไหนจะลูกดกกว่ากัน เพื่อนๆลอง ตั้งคำถามไว้ในใจก่อนนะครับ เดี๋ยวผม จะมาเฉลยในคลิปต่อไปนะครับว่า ตัวใหญ่ ตัวเล็ก อันไหน จะมีลูก มากกว่ากัน นะครับ ก็เป็นประเด็นที่ผมขออนุญาต นำเอาไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมา รีวิวว่า แม่ลูกดก ตัวไหน มีลูกมากหรือลูกน้อยกว่ากัน ก็มันจะสัมพันธ์กับเรื่องของรู้หน้าไม่รู้ใจล่ะครับ บางทีเรามองผิวเผินเนี่ย ผมก็เดาดูว่า ตัวใหญ่น่าจะมีลูกมากกว่านะ หรือบางคนบอกไม่หรอก ตัวเล็กสิ ต้องมากกว่า ก็เป็นไปได้ครับ เฉกเช่นเดียวกับที่ผมยกตัวอย่างแล้วครับว่า คนที่มีการศึกษา ไม่สูงนัก หรือการศึกษา สูง หรือบางทีเขาอาจจะไม่ได้ผ่านกระบวนการของการศึกษามาเลยก็ได้ เพราะต้นทุนของเราเนี่ยมันเลือกเกิดไม่ได้หรอกครับ แต่เราสามารถเลือกทำความดีได้ครับ ดังนั้นท่านที่ การศึกษาน้อยอย่าน้อยอกน้อยใจครับ อย่าหมดกำลังใจครับ ท่านต้อง ต่อสู้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง และ มีความมานะอดทนล่ะครับ ท่านจะประสบความสำเร็จ กับสิ่งที่ท่านทำ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วครับ ในชีวิตของคนเราเราเนี่ยอย่างเงี้ยแหละครับ มีลูก หลานหลายคนก็ส่ง เรียน จบปริญญาตรีหมด จนกระทั่งปริญญาโทก็มี พ่อแม่ก็ทำงานค้าขายแล้วครับ อาจจะทำก๋วยเตี๋ยวหรือขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหรือขายก๋วยเตี๋ยวผัดไทย สุดท้ายท่าน ลูกมาสืบทอด การค้าขายต่อล่ะครับ ดังนั้น ก็พอวิเคราะห์บอกได้ว่าเอ๊ะ แบบนี้แล้วการศึกษา เขาอาจจะไม่ได้ทำงานในสิ่งที่เขาเรียนมาโดยตรงแต่เขาใช้องค์ความรู้ล่ะครับ เพื่อประกอบให้เขาเนี่ย สามารถตัดสินใจได้ว่า ตรงนี้คืองานหลัก ซึ่งพ่อแม่ทำไว้ดั้งเดิม ทิ้งแนวทางทิ้งต้นทุนอันนี้ไว้ งั้นอาจจะ ได้เห็นแบบนี้ค่อนข้าง พอสมควรทีเดียวครับ หรือมีบางท่านนั้น จบมาทางสถาปัตย์ ก็มีองค์ความรู้ทางสถาปัตย์ ชัดเจนแล้วครับ แต่สุดท้าย ไปทำงานด้านบันเทิงก็เยอะแยะเลยครับ นั่นหมายความว่าความสามารถของคนเราเนี่ย มันก็สามารถไปได้หลายๆทิศทางแหละครับ งั้น เรื่องของประเด็นรู้หน้าไม่รู้ใจเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า เราจะต้องดู ให้ลึกซึ้งครับ เพราะเราสามารถที่จะ เห็นว่าคนคนนี้ นิสัยใจคอ จะสรุป ต้องดูให้นานๆ และยิ่งวิกฤตเศรษฐกิจ ต้องพึงระมัดระวังแล้วครับ ปากหวานก้นเปรี้ยวมีให้เราเห็นเยอะแล้วครับ สุดท้ายเราหันหลัง ก็ถูกนินทา งั้นพึงระมัดระวังกับสังคมแบบนี้แหละครับ การหลอกลวง การเชื้อเชิญ การบอก สิทธิประโยชน์ มันดูน่าสนใจครับ แต่สุดท้ายแล้ว ไม่เป็นอย่างที่คิด ยิ่งโลกโซเชียล มันไปอย่างรวดเร็วแล้วครับ งั้นอยู่ๆก็พูดเรื่องผลประโยชน์ให้เราฟัง คุณ ได้สิทธิ์ ในการกู้เงิน หนึ่งแสนบาท อยู่ๆก็เด้งขึ้นมาใน สมาร์ทโฟนของเรา ก็ดีใจลึกๆเลยครับ งั้นต้องบอกกับเพื่อนๆว่าอย่าเปิดเข้าไปแล้วครับ เราไม่ได้ติดต่อโดยตรงแล้วก็สถาบันทางการเงินเขาก็จะไม่ใช้วิธีในการที่จะ ส่งข้อความมาบอกเราแบบนั้นแบบนี้ แต่เราต้องไปทำธุรกรรม ที่สำนักงานเขานะครับ อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดเลยครับ ถ้าหลงเชื่อแบบนี้ก็ทำให้เราพลาดเหมือนกันว่า เนี่ยแหละครับ รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆงั้น ประเด็นนี้ก็ไม่ได้ทำ วัตถุประสงค์ว่าเอ๊ะเราจะไประแวดระแวดระวังเพื่อนไม่ใช่นะครับ เราก็ดูเขาไว้ แล้วค่อยๆคิดค่อยๆวิเคราะห์ไป คนไหนที่เรารู้สึกว่า เขาไม่ใช่อย่างที่เราคิด เราค่อยๆถอยออกมาห่างๆแล้วครับ อย่าไป ตัด ความสัมพันธ์โดยสิ้นเชิงอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะทำให้เขา น้อยอกน้อยใจได้ งั้น ถ้าเขารู้สึกเราวิเคราะห์แล้วมันมันไม่ดี ไม่ดีเราก็ถอยห่างออกมา คบคนดีไว้แล้วครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีประเด็นเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังและมาพูดคุยกับเพื่อนๆ งั้นในคลิปของ พูดไปทำไปบายพจน์เนี่ย ผมก็คงจะขอใช้ ประเด็นนี้ว่า อยากให้เพื่อนๆนั้น ได้ลองใช้ให้เป็นประโยชน์ มันเป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกๆวันแล้วครับ งั้นโดยสรุป ของเรื่องนี้ ต้องบอกว่า อยากรู้ตัวตน ต้องทนดูใจครับ อยากรู้ใจใคร ต้องใส่ใจคน อยากรู้นิสัย อย่าพึ่งร้อนรน เพราะคนทุกคน รู้หน้าไม่รู้ใจครับ สวัสดีครับ พูดไปทำไป บายพศ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ และติดตามคลิปของกระผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมด้วยนะครับ พบกับผมได้ใหม่นะครับ สวัสดีครับ